สบายดีที่สบายดีพี่น้องมาชุกชุกทุกคนเมื่อนี้ใส่ฝนสิท่ามากินเซโซนพี่น้องไปกินจุ้มจีนั่นเองตอนนี้กําลังเสือ์ฟเขาเทม่มเองเองเมยเนาะเอาเทมาผัดชัดก่อนแล้วก็ให้มันหอมแล้วก็ต้มน้ำใส่พี่น้องเลยเมยมีพักแคบบอจะกินจุ้มจีนหอมอันไหนดูสิโลเมยอันนี้นะสิโลบริษณมี เฮงไปเลยสเลวอ,อันนี้น,นี่ในเดียวนี่นะเบอร์อะเ,เอาไปปูบเบอร์อนี่ไหนคนะือปรตเทกจีนเซโซนนั่นแหละเอาเงินจัดซื้อสโล เน,นี่ยอันนามาเบิร์ตทรงกระขาดกระโดดเพราะมีเงินซื้อทรงทรงขาดหยอกหยอกสไตล์ของมันไออเบาสองบอกอืมแล้วก็ร้อนร้อนสองอเบร้อนหนึ่งร้อนหนึ่ง คอนเทนต์กุซีนได้เห้ยเออขอลืมเลยเนาะพักเออตายเขาดีกว่าเจอแม็กกี้หกสิบบาท เขาว่าเอาลองสองเป็นวะฮะเขาว่าเอาลองสองอีสัตอนนั้นวามาจับกล้องให้กูนะพักบ้องพักบ้องมาทอลเลอจักมาเถอย พักบ้องอยู่หน้ามีอยู่บ่วะบ่มีจังมัดสองสองมดัดนั่นเลเท่าไรพ่ออยู่บนน้ำแข็งนะบ่พอเงินสี่พัน <c oughs> เป็นอะไรใจนั่นทีตั้งน้ำแข็งสี่พันเขามาให้ส <c oughs> ิบพันเงินไม่พอ,อลูก กระมากมากเลยนะคะมีลูกมากก็อย่างนี้แหละภาพดีๆีนะกว้างไม่ก็สปงเลยค่าเครื่องน่ะข้าวโพดไม่่อท้ายยังแม่ใส่สปงทำท้ายกูจะเส้าผ่านได้ใบสาวใบสาวกับเก่าน้ำเค็มละกันเก่าโบผีเก่าให้แล้วโอ้ยเธอบอกเพื่อนยุกกระเป๋ามใกล้มา mangka นี่ค่ะเธอบอกว่ากินแป๊บีิไม่ได้เราซื้อน้ำเขียวมาให้ค่ะขอบคุณค่ะเซอร์สปอนมา อ๋อว้าวเเ็บดหรอเ้านอาในบัลไลได้บัดยำมมันเลยอยุสัยพี่โรนี่ยตำมาเพสได้พร้อมนี่้มันมหอมพพี่ครูโคเซมาเพสกับพัคเทพก่อนบ่อ๋อสุดยอดเลยเชวีวันนี้พ่อจ็กินบ่าซ้ำนี้มือในเอฟซีมาตอนน่ะกินกรบโบยิม เอานี่รุอนะสรุปเฮาพิชใช่เอาสองถุงใช่เป็นคนเตือนเธอแล้วนะสองถุงสองถุงเงินเลิกกันบาเป็นจำเขียวซะเลยาานอะไรใคกินหนังหอยนะเฮ้ยไปใส่บอดีเลยอืมเบดิดเลยนีเดาจอกเด้อ ใหม่ก็ได้กำลังไนมืออย่นี่นะา<ป>มีดอยู่ที่คนมิดโต๊ะรวมพัดรวมพัดแต่คขานีเนาะ อย่าทอดทอกันบอ,อ,อย่าไม่น,นพักนะ <laughs> ไปใช้รังอื่นไหมบ่พัอกไ็ได้ เตียนการ์ดนะก็คือการบอลินหสีสีอันเธอเนสีแดงๆนั่นแหละพันละอันปะกมือประขมคือการจะประขมคนละแนวอันเลเซอรบปะอ่ะอันเลเซอรบปะกันทั้งแรงมันก็คือกันหมื่อไหร่มีลูกนีละเนี้ยย่กี่แมวว่ามึงมีลูกเป็นหมามึงไปมึงไปนอนกับหมาตัวใดอีกหลายแท้เจอมาก็เห็นแล้วลูก เล่นกี่ดิโล,ล้ีบบนปิือข้าไปานี่ฝรั่งซื้อลิ้นฝรั่งติดหนาดทันมุนมาเลยหนาดทัง,ทงได้กอนนะ่ะเศรษฐุนี่อืตายแล้วอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดโอ้ยเอาเอาเก็บพักนึ่บ่อเฮ้ยฝรั่งฝรั่งอย่าเย็ดหนาดทังอ่าทางใกล้ <laughs> กับลิลิน มันก็ร้อคงคักที้าปาดหมุนหมดเลยนอกจากฝลังจะหล่อแล้วยังยังงันที่ดื้ออีกนะถ <c oughs> ้าเอาบักซี่ไปใช่นี่ยทีเป็ไปไนปอะไรเฮ้ยเอกมากใช่ไหมบักซี่กับอันตำมะฮุงตำตำมะทูเออะเดียวจะกินตำมะฮุงเลย พุงก็มีได้หม <บะ S 1> ัหมัเดี๋ยวทันจะนี่ยืนนั่งค่ะกันได้ฉัเป็นหมูแล้วอเองน,นี่เป็นเรียบร้อยแล้วเฮ<ด>้ยอยากเป็นปาสาวฝนเธอสาวฝนไม่ใช่สาวแหล่ต่อไปอนาคตก็สิเป็นก็สิตุวนคืออื่นนี่แหละสิได้ชื่อใหม่แหละเป็นสาวหมู เห็นอยู่ได้เห็นยำไทยหูบอันอันบ้างเด็กชาก็ได้อยู่แต่บนเ้าพื่อนค่อ้ค่อยก้อยกันดีเลยไม่พอสจะหายแล้วเนาะพักมาทักทักกูอย่าเลรลราปูใหยลิ้นปูให้กิ้นนะตัวละลิ้นเลเอาไปทุกคนเอาผักเรียบร้อยแล้วไปเห็ดไม่นุ่งกัน นมมันมุมัมเเมนูอะไรผักมาละจาเอาผักมาจ้าอาผักอาผักโบฟังหอมแหล่ักโโอ้นี่สาวคนไปเก็บพักมาทุกคนว้าวโอ้ย oh y <my> god หลายกองขนาดเนาะ

ซาลิงเอย่าใส่น้ำก้อนเออลืมตอนนี้พี่สาวกำลังสิเฮ็บแจ้วเพิ่นสิผัดก่อนพอดว่าโอ้ยนังนางแบบใส่บอเนียลึกยังบาพาเอราโอ้อตอนนี้เธอจะทำอะไรนะน้ำมันนักเอฟซีแบบฝนฮะเอามาลักไม้อีเอาอีแมลเออเขาละตุกที่ว่ามาจะเหิดอีเพ็นยางสตอรี ปลาแดงเนี่ยแซบจะเบอเเเขาต่ำมือนะแซบแซอ้าแตไฟออ่มีกันไฟยังประเดซ้ำอ้าวจ่องเล่นนี่มาสดบอกเกลี่นก้้ก้อน้อมก้อน้เลกได้น่คนกระตำมาเพียสเนยพี่น้องช่อมันม้วนจีจีกันอยู่อยู่หน้าว หลายกล้องกันแล้ว้งอันใดได้ยคนฟาองห่งคนชาวไทยนอยฟากรานแน่สบายดีพี่น้องฟาซองเลเดอร์สายฝนสาวผู้ไทยสบายดีฟาซองเลเดอร์ลินเสาร์ผู้ไทยสบายดีฟาซองเลเดอร์ทังมดหน้าสามผู้ไทยเข็ดแล้ววเข็ดแล้ววะสมัทั้งสมดี่ากผมมีชู้ละซับุ่วยมาแบัน้มันงงเลยใครใจดีนัซึ่งให้เลเดอรได้หรือม่เนาะ มาไดาหมดไเลยอามาเด้อทุกคนอั้เเป็นยูทูบเบอร์แแม็กไงมาเป็นยูทูบเบอร์เด้อแม็กเด้อี้เบยูทูบเบอร์คนดังยูทูบเบอร์งเบิ่งน่อยนิดาสวัสดีทุกคนรอบที่สามเ้นบอลอมืดได้ิได้กินนี่นะไปยฟ้อัดเฮยอารมณ์ากก็จะพลังเหลิมฮอนแล้วตอนนี้มีความหวังแล้ว สงะนเตอนนี้ก็เสียวลงเลยพี่น้องนี่หอมหุยๆตั้งใยสมัครท้งหอมเก็ดลับของความเซ่บชิบเพปตะโถบอนี่นะเจียวกระเพ็ดเลยใส่้ตาลหอโย สุดหลังเด้อไปกินข้าวปุ้นเด้อเนาะโหปุ๊กข้าวปุ้นอืมเขื่อนพัดน้ำนาข้าวปุ้นค่ะเด็กแม็กบีบลงแม็กเอ้าบีบลงอีกโอ้ยเอาแม็กบีบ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 กันใส่กันเฮ้ยเสร็จแล้วเตะด่างเนาะทุกคนเสื่อมหมดเลยใส่บอลเลยใส่บอลเลยบีบเลยะหน่อยมันบีบหมดเลยแถวโบมายเป็นไงเฮ้ยน้าอยู่ทางโห่นะโบ่งนะโบ่งนะเฮ้ยกระโจนโห่ริดนะเฮ้ยเอ้ยจับให้มันแนบแป๊บเดียว ได้จอนไหนวะมาสิแบบมาาออหอมเนมยสูตรนี้นอนไหมคะเปิดห,หาในได้ย่อพี่น้องเพราเป็นตลอด <c oughs> จานเนียเฮ็ยัจานเอามาทำไหมจานใหญ่กว่านี้จานตัวเป็นพิธานะนาินว้าวอ๋ให้เบิร์ดไซส์เบิร์ดพุ่งเลยมแมวอัยี ก้อยตีพัดลูกกรนดดลูกคอนโดพ่อพัลลูกคอนดกระเบนพ่โอ้ยจะมินสัตได้แล้วนะตนี้เลไปเอากระสีเอาอันนี้ลงไปใช่ปะอ่ามันใส่บระถุงมันี่เืรามิกคือมาแพงชิ้นสองผ่านถูกชินสองเบน่อตอนน้คือชิ้สามชิ้สี่ิ้1ห้าอะไรอะไรยี่สิบบาทสามสิบบาทเอาอ้ลงไป เอาเส้นลงไปพัดเลยเปมาไรไงกันเนาะเอาเดี๋ยวลงพัดแล้วเอาขึ้นมาจะใส่ยางเอาขึ้นมาใี่พี่เลพัดแล้วก็ใส่ยางมันติดล้นหม้อฮะพัดแล้วก็ขึ้นมาโอ้ยเก่าลงมาละเลยใส่พัดแล้วเอาขึ้นมาแล้วเอาลงอีกพลุ่งซีคือซีกทลบเนาะเอาลงมาเลยแหละน้ำนองม่นกะเฮ่ไปเลยบ่บดีเฮ่แล้วเฮาลงอีกแล้วหน่อยได้แล้วเออเจ้าตักเล่นมาทำไม ไปถ่ายใกล้ๆนะครับผมแต่ละกล้องกันน้อเฮ้แสบแสบนัวนัวเต็มเต็มลองเราถ่ายใกล้กันหรเหลือดิแสบๆเลยจ้า ขันตอนต่อไปมีอย่างน่้จีสามสมบังนำกนเด้อพี่น้องสีแสบหรือสีร่วงงานนี้ตัวนี้ไปผิมน้ำมาหนิเออแสดงว่าสีแยกเป็นสองหอบเอาลงนะว่าน้ใน้อเอดทุกคนแบบงงโอเคเรางอเองทานู้เาเอาลงอ่างนี้เลยเอาลงกฝาไว้เอาลงรลกาฝาไว้เลยเอาลงรลกาฝาดิ โอ้ตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยจับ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 ค่อยกันมันเฮมันเฮมันเฮเฮยโอ้เสียดายไปเอาเห็ดเห็ดเห็ดจะลืมเสร็จเลยจะลุนปิดฟ้าแบบนี้มันยังสีแวบน้าลิฝานะเฮ้ย โอเครู้เรื่องลุนเลยร่อวันนี้กันกระดาษจะคือใส่เบิร์ดมันแข่กันเปกลุนแล้วรอต่อไปเอาใจเราก็ดีมันฟุตก้อนเห็นว่ากระดาษตัดต่อบังแมบกคุณสามเห็นีรือบงแบกเนื้่างไก่สามโมไทยอาเดอพี่น้องสาวคนงานเลยคนสวยนี่าด้วยมาได้สวยมาพี่บ้าใส่เกิร์ลกิ๊กตะบุยอีบ้าเลิกสั่งเลย

ัง้ยเงี้ยเง้ยไง้ยังั้ยังเงยือยังเงยเง้ย่าวยังงั้งงมากทุกคนมากมากจัเดอยูายูัตำยอ้ยเว้ยนักเาพูดง่อลดมให้ตูี่เ้ย้าีน้ำเขียวมีน้ำเขียวก็เมาได้ให้อหาริกัา กสลองสลองสิงแล้วสลองสิงแล้วแล้วแล้วมือทัอีทไปได้เนี่ยมาเลยมั้ยเลยเอ้ยเอาไม่ดูไข่ก็ได้เอูชายฟิเตอร์ก็คุมือขาวเฮ้ยเฮ้ยคือไปไหมเฮ้ยเอาไปเมนเลยบักเมกเฮ้ยหลืมคนรอบอกเฮ้ยเอาไม่ดูบอลเลย

กต่ำจอกเปนต่ำฮาร์ฮาส์ไม่ไม่ไม่จอกแปะได้เอาคะแนนเลยกูจะเป็นคนซื้อกูกูนี่ได้เป็นคนซื้อน้ำก้อนนึ่งสั่งงานรักษาขอหาไม่ไม่ม่ไม่ีเอาความมางงพี่เอาคางโอเคหน่้มใ่มเอามาเกด้ส่ปเออกูะามึงได้ป่าาเลยดีนะนนี้กงามน่มาุปาร์ตี้น้าเขียวนะคะ อะไรมาทำะไรตัานนี่งหนูกับนี่เูขงเ่นเกรอยากเกิดนะมันมัน่างนะเขาใส่ไหมใส่อ่อรนคุณเล็กินเยุ้มมจอได้สมแมงมุมแตงคออาวอัเรลือกากใส้จุ่มเซ่วย้นาูเด็เอาซ้อมในน้นบ้างก่อน่ะอาไรมีค่อะไ่บอลก ใช่เล่นี่ก้นน้ำตาลลงในนั้นหนึ่งขาบ้านนีหลายพูดอะไรพดลีนหน้าลนระอเอออ่า่ให้มันเลยแม็กซ์นี่ไม่ถูกทางสูทำมนุูกนะสู่เน้ทมนถกแบบดูๆผักขมมันคือเป็นน้ำมีเอามันแก่กูยาไวเงีใส่ฟงชรดเยอะคุณฟูทำไมเส่็จอ่าเยอะัง กระหม่อมเขี่ยตื่นเลยโอ๊ยเด็กเอ้ยชิมมึงรด้ชูพอดีแล้วบบแม่มาเด้อเสียงคือข้าบนหน้าหัวต่างในยี่นี่าข้าบอข้าบ่ กยมามาแต่มาไปม้คัแล้วแต่ไปนโงอีมันบโนนะต้ใส่โรตีใส่นะถึงใส่ไออีเออรรตีก็มีอุ้ยมาเอามาดนะราตีนะใส่เกือล้มันกันเข้มแน่มันเข้มเออมันน่องมันไม่รรตีฟ้าไทยไม่โญ่โรตีใส่เยอะเยอะโรดพขอเข้มเออพอเออครุน ใ่เี่ใส่นมันนัวดีชูกร่ายอีนรอสิ้ามันบ้าเลือ่อนเยอะแล้วไม่กนอกเดี๋ยวเฟได้โอ้ยร้อนว้าคนสวยมากินไหมจ๊ะโอ้ยอ้อดังวะปัาวาทุกคนชกระต่ายตุกาทว้าทุกคนเด้อดูไปลวกันปั้ อัดไว้อัดไว้ยุดอุ้ยแม่แม่เวาลงบัดเดียวเลยอันนั้นพอลงมือก็ได้มันจะอีบบัดนึงความหนูหน่อยอืมเหมือนกับน้ํามันได้อยู่มันมันยังยงอีกอันนั้นจงไว้พรเฮายังสิใส่น้ําตื่มเด้เนสิบ่หนนะอ้สัญญาณเอูนี่นะไแล้วอันนั้นันะโอ้ยได้ไ้เอามั้ยเออๆ มานกนเร้อนรกเาเป็นก็ก็ินปสีกได้แ่ายแ่ขามาทุกคนยนว๊กตุ๊ตุ๊เบิ้งนอีกอันอีกอนอีกอนมากินันมาพูดแอซีกันทุกคน เมาแล้เขียเยทุกคนกนยายนีเพเมาแล้วเอะเพเมามาเเมาเลอะเนาะเเมาดีอะลีนตเยวเขียวพนสุดเด็กเด็ี้เด้ออะไรบอบออันไหนกอุปกรด้ซน่ทางนไสบอมาสอยาเิดไหเฮ้ ไยเปิดใส่่เฮ้ยนี่ฉันซิมตลอดนเห็นกัไปวดเนาะอย่ากินหลอวะยอันนี้กไดู้ใส่เองใสมาิดเลยนะ

้บริิมแตกเลยเอาคนอุ้ยักทุกคนเป็นอไรเิ่มบปนมาบินมาแทบแทถูกใจทำอะไรแทบหนีแทบหนีเ่าเลยเลยกเอาไปเบเจเาทุกคนถุโ่คบพวเาเป็นตะควเยากเห็นไหมคว่ลงมอตตายแล้วเนาะเ็นแล้วแทบอยู่ไหบอกพแม ต่ใือบะมกแม่บกเนื้ห้ัแ่ตักให้บะแมกก็ะแม่งอตักให้บกแมกก็บะแม่สิงอเอามาเขาแน่นบุ๋งนะจอเอาจอกแน่บ่เอาจอกอันนี้เลเอาใจหิวเลยวะเอาแมก็ะน่าจะอ่อยที่ขอบต๊ะ อ่าแม่แม่เห็นหยังนี่ลูกๆแต่บ่น้ํามันเป๊ะนั่นลูกๆๆมาคลองสีในสู้ยังนั่งอยู่ มันทำคำแรไว่างจองนี่นะกูกินคำแรกลอุตมารกเลยเห็นบะแล้วลงน้ำละคนกระนั่งพอนแม่กับาเลาะเป็การกินที่่ซูดมแกะ้ยที่ซูดเลยก็ารกินการกินแบบค้กโค้กเนัว ใช้ส้มก็ภาพอไเรือนี่นะโอ้ยเอาสะพัดกินโซเดอสะพัดสะพังสะพัดงานงานให้คอเพลตสะพัดเาบอลสักฟีมาเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรไปโน่นนะมาเดิน บิร์บิร์เอฟซีจะมสมัตายเบิดจมาประแมบอาีทุกคนเลยเอาลงกันเลยเอฟซีถงบังก้องอ้ยสาวคนเบิร์เอฟซีแลวังติดขวางเลยเออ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 ไปแม็กซกไอ้เกยโอ้ยต่ก็แบบได้แตกินดีดีแล้วมันนอนเนอตอนนี้ก็พากันลงมือเลยพี่น้องเลยกล้องก็็นความแต่ละคนก็เแม็กซ่บอกซาลิน่ แซ่บหรือจ่างก็เค็มดีเลยนี่แซบบอซาลินแซ่บอยากกินกินนี้แซ่บอะไรอันนี้คุณพี่เรานะคะแซบบอเฮ้ยบอแม่กินทั้งมังกินหรือซิกเต็กแซ่บบออีลานอยแซ่บบอนองปอนแซ่บบอแม็กไปเสร็จเลยมาจาะความบ้าแต่ละคนอันนี้ก็คือได้ขอโตกินตอนพี่น้องเอ้ย วาย้นตั้งเอียงมันต้องไหลกับคำขึ้นตั้เพี่น้องเลยบอะไรเราจนเฮ้ยสะพือๆเลยขอโตไปกินกับพี่น้องเลยคุณอะบักเลยหลายนะคุณจับจอกเพื่อนมาให้จับจอกจอกจะไปใส่ความเพยมาลินมาซาลินมาใส่น้ำแข็งพี่น้องเลยกินน้ำเดาแมกเด้อขอโตกินแซ่บๆก่อนพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพลงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย 拜拜。Bye bye.